สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน บัดนี้ก็ได้เวลามหามงคล หลังจากเรา ตรากตรำทำงานมาทั้งวัน ก็ได้เวลาแห่งความยินดี วิธีที่เราจะได้ตังค์วิธีหนึ่งก็คือการลงทุน หนึ่งในนั้นก็เป็นการเล่นหุ้น ซึ่งหลายคนอาจจะมีทัศนคติไม่ดี แต่ผมคิดว่า ถ้าเรารู้ว่าเรากำลังเผชิญกับอะไร เราย่อมมีสิทธิ์ที่จะชนะได้ ตามประสบการณ์การเล่นหุ้นนั้น สามารถได้กำไรได้ ถ้าเราเล่นให้ถูกวิธี เหมาะกับจริตของเรา ในที่นี้ผมก็จะมา แนะนำวิธี การโอนเงินเข้าพอร์ตหุ้น ของ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง ธนาคารกรุงเทพ ซึ่ง ธนาคารอื่นๆก็จะมีหลักวิธีการโอนเงินเข้าพอร์ตหุ้นคล้ายๆกัน ที่ผมวงกลมก็คือให้คลิกไปตรงเมนูหลังจากล็อกอินเข้าบัวหลวง Mobile Banking M Mobile Banking ทีนี้ก็มาหน้านี้ ของบัวหลวง หรือหลักทรัพย์บัวหลวงของธนาคารกรุงเทพเนี่ยเขาจะ ดีไซน์ให้เสร็จสรรพเลยว่า มีทั้งเลขที่อ้างอิง แล้วก็ มีทั้งในส่วนของเลขที่อ้างอิงที่2 โดยมากก็จะเป็นเลขบัตรประชาชน ส่วนใน 6,000 ข้างล่างเนี่ยผมเคยโอนเงินเข้าในพอร์ตหุ้น มันค้างอยู่ 6,000 ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็ทำให้ดู เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าเนี่ยก็จะทำอีกคลิปหนึ่งเกี่ยวกับการ ซื้อหุ้นหลังจากโอนเข้าพอร์ตแล้ว ก็พอดีมีท่านผู้ชมถามมาผมก็เลยมาทำคลิปนี้ครับ ก็ยังคงพูดติดๆขัดๆเหมือนเดิม ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> อันนี้ก็เป็น รายละเอียดด้านล่าง ผมคิดว่าช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณเนี่ย ก็จะทำเกี่ยวกับการทำยังไงให้เราสามารถนั่งกินนอนกินอยู่เฉยๆแล้วเงินเข้ามา วิธีไหนก็ได้โดยสุจริต ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่ขี้เหนียวจนเกินไป และไม่โลภมากจนเกินไปครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณอย่างยิ่ง ที่ติดตามรับชม ช่อง YouTube ปั้นน้ำเป็นตัวคุณครับ นี่ก็เป็นหน้าตาหลังจากที่เราโอนเงินเข้ามาโฆษณาช่องตัวเองก่อน หลังจากที่เราเข้ามาหน้าที่เราโอนเงินเข้ามา ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมนี้คือโปรแกรม streaming pro แต่โปรแกรมไหนก็ได้ที่เราโอนเงินเข้าไปในพอร์ตหุ้น มันก็จะมาโชว์อยู่หน้าตรงกลางที่ 41 บาทกว่าๆนะครับ แต่ไอแอปพลิเคชันอื่นที่เกี่ยวกับการเล่นหุ้นก็อาจจะหน้าตาแตกต่างจากนี้ แต่หลักการเดียวกันครับ ที่วงกลมนี้ก็คือยอดเงินหลังจากเราโอนเข้ามาแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้โอน นี่คือการแนะนำหลักการก่อน ต่อไปก็จะโอนจริงนี่ก็ลองเทคนิค ให้คนมาติดตามอีกคลิปหนึ่งครับเนี่ย เพิ่งมาใช้กับคลิปนี้คลิปแรก และอีกอย่างหนึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกหลังจากที่ยอดคนติดตามช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครบ 1,000 คน คลิปนี้เป็นการทำคลิป ฉล <laughs> พูดทุลิ้นรัวกัน คลิปนี้เป็นการทำคลิปแรกฉลอง ยอดผู้ติดตามช่องปั้นน้ำเป็นตัวคุณครบ 1,000 คนครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ และราตรีสวัสดิ์ครับ